สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคอมเมนต์กันอีกแล้ว เนื่องจากว่ามันมีชาวกัมพูชาคนหนึ่งได้ออกมาอ้างว่าณปัจจุบันนี้ในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปเที่ยวที่วัดอังกอร์รวมๆแล้วเนี่ยมากถึงหนึ่งล้านคนต่อวัน ซึ่งยังมีการอ้างด้วยว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวก็แซงกรุงเทพมหานครของประเทศไทยไปแบบไม่เห็นฝุ่นพวกเขาเอาจากสถิติจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวที่วัดพระแก้วของกรุงเทพ มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปในวัดพระแก้วเนี่ยจำนวนเพียงแค่ สี่หมื่น คนต่อวันเท่านั้น แต่ณปัจจุบันนี้นักท่องเที่ยวรวมของแต่ละวันของวัดอังกอร์เนี่ยรวมอยู่ในระดับหลายล้านคนต่อวัน อันนี้ก็คือที่เขาอ้างเอาไว้นะ และนั่นแหละมันก็เลยทำให้เป็นกระแสที่ชาวต่างชาติเข้ามาแห่คอมเมนต์กันยกใหญ่ เพราะดูจากสถิติที่มีการเปิดเผยออกมาในก่อนหน้านี้จากเว็บไซต์ของต่างประเทศนะครับยังคงมีการยืนยันว่ากรุงเทพมหานครยังคงเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวเลือกที่จะเดินทางมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจมากที่สุดนะครับ ซึ่งอ้างอิงจากเว็บไซต์ต่างประเทศเขาบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามามากที่สุดไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงถ้าหากเป็นประเทศกัมพูชาที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปวัดอังกอร์มากถึงหนึ่งล้านคนต่อวัน ซึ่งถ้าหากเราไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็จะไปเจอเพจอย่างอาเซียนสกายไลน์ได้มีการลงโพสต์ข้อความเอาไว้ประมาณว่าในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาโอเคมันก็เป็นเรื่องจริงที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเยี่ยมชมที่วัดอังกอร์เนี่ยราวๆประมาณสักหนึ่งล้านคนต่อวันนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ โดยมีการระบุเอาไว้ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยที่เป็นชาวต่างชาติจริงๆจะมีเพียงแค่ประมาณสัก ห้าหมื่น กว่าคนเท่านั้น แต่นอกนั้นเนี่ยอีกประมาณ เก้าแสน กว่าคนก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวกัมพูชาเองนั่นแหละที่เดินทางไปเที่ยวกัน อย่างไรก็ตามสถิตินี้นับเป็นเพียงแค่ในตรุษจีนเท่านั้น ถ้าหากจะนับรวมสถิติทั่วไป และที่น้าเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมในเว็บไซต์ต่างประเทศ ยังไงประเทศไทยก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเยอะที่สุดอยู่ดีนะครับ แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าพอมีชาวต่างชาติเข้ามาคอมเมนต์ประมาณว่าสถิติของคุณเนี่ยมันดูไม่น่าเชื่อถือเลย คุณอ้างว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาต่อวันเนี่ยหนึ่งล้านคน แต่ทำไมสถิติที่ถูกสื่อต่างประเทศรวมถึงในประเทศกัมพูชาเอง ได้เคยลงรายละเอียดเอาไว้ว่า ปีนึงเนี่ยมีนักท่องเที่ยวรวมๆอยู่เพียงแค่ไม่เกินสิบล้านคนเองไม่ใช่หรอทำไมตรรกะการคิดเลขของคุณมันถึงได้ดูช่างแตกต่างกันซะเหลือเกิน ซึ่งชาวกัมพูชาคนเดิมก็ได้มีการเข้ามาตอบกลับอีกด้วยประมาณว่า อ๋อ สาเหตุมันก็เป็นเพราะพวกเราเนี่ยยังขาดเทคโนโลยีในการบันทึกสถิติและขาดพนักงานที่จะจัดการ ซึ่งชาวต่างชาติบางคนก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ตอบว่า ฮะ นี่คุณยังมั่นใจอีกเหรอว่าประเทศคุณเนี่ยมีชาวต่างชาติเดินทางเข้าไปมากถึงขนาดนั้น ถ้าหากคิดง่ายๆนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปวันละหนึ่งล้านคนเท่ากับว่าปีหนึ่งคุณจะต้องมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปถึง สามร้อยหกสิบห้า ล้านคนเลยนะ มันเป็นไปไม่ได้หรอก ผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาด ซึ่งนักท่องเที่ยวหลายต่อหลายคนก็เข้ามาจับผิดการโพสต์ของชาวกัมพูชาคนนี้รวมถึง ถ้าหากเรามาวิเคราะห์ถึงหลักความเป็นจริงแล้วมันจะเป็นไปได้หรอที่วัดอังกอร์จะมีนักท่องเที่ยวแซงหน้าวัดพระแก้วของกรุงเทพ ซึ่งถ้าหากเราไปดูรูปที่ทางเพจอาเซียนสกายไลน์ได้มีการลงโพสต์เอาไว้ก็ต้องยอมรับว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางเยอะมากกว่าปกติเดินทางไปที่วัดอังกอร์นะ แต่ความหนาแน่นของนักท่องเที่ยวก็ยังไม่ถึงกับที่เดินทางเข้ามาที่วัดพระแก้ว เพราะอย่างที่เราทราบกันเป็นอย่างดีในช่วงตรุษจีนรวมถึงช่วงวันธรรมดานักท่องเที่ยวก็ต่อแถวกันเข้ามาที่วัดตั้งแต่ตีห้าซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของประเทศไทยกันไปแล้วจนเราเนี่ยดูกันจนชินคุ้นตา เพียงแต่วัดอังกอร์ในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาอาจจะมีนักท่องเที่ยวมากกว่าปกติมันเลยทำให้หนุ่มชาวเขมรคนนี้เข้าใจว่าในตอนนี้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปเที่ยวที่วัดอังกอร์เนี่ยมันน่าจะแซงวัดพระแก้วไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาส่องความคิดเห็นเต็มๆของชาวอาเซียนกันหน่อยดีกว่าว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างกับการที่มีหนุ่มชาวกัมพูชาคนนี้ได้โพสต์ว่าในปัจจุบันนี้วัดอังกอร์มีนักท่องเที่ยว ในระดับหนึ่งล้านคนต่อวันแล้วก็แซงหน้าวัดพระแก้วจากประเทศไทยไปเป็นที่เรียบร้อย คอมเมนต์แรกก็บอกว่ายินดีด้วยประเทศเขมรพวกคุณได้เป็นประเทศแรกในโลกที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปหนึ่งล้านคนต่อวัน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเอาจริงดินักท่องเที่ยวหนึ่งล้านคนต่อวันผมฟังไม่ผิดใช่ไหมไม่ใช่ว่าต่อสิบปีนะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันดีใจด้วยที่คุณเยียวยาความเจ็บปวดในใจคุณด้วยเรื่องราวที่ไม่มีความเป็นจริงเอาเสียเลยคุณต้องการที่จะบอกให้โลกรู้ว่าประเทศคุณมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามามากมายขนาดไหนคุณก็บอกมาได้เลยเอาที่คุณสบายใจยังไงคุณก็ไม่มีทางที่จะปฏิเสธความจริงในใจคุณได้หรอก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฮะผมได้ยินไม่ผิดใช่ไหมนักท่องเที่ยวหลายล้านคนต่อวันอะไรกันครับเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจริงๆก็ไม่น่าแปลกใจอะไรนะหลักๆแล้วคนที่เดินทางเข้าไปประเทศกัมพูชาถ้าหากจะมากถึงระดับหนึ่งล้านคนก็น่าจะเป็นจากประชาชนชาวไทยนี่แหละที่เดินทางไปที่ปอยเปตทุกคนคงรู้นะว่าผมหมายถึงอะไร คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าจำนวนนักท่องเที่ยวอ้างอิงจากเพจอาเซียนสกายไลน์มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเพียงแค่ ห้าหมื่น กว่าคนเท่านั้นนอกนั้นเป็นคนกัมพูชากรุณารายงานข่าวที่มันตรงกับความเป็นจริงด้วยมันจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศคุณได้อย่างชัดเจน ซึ่งถ้าหากคุณรายงานข่าวที่มันไม่ตรงกับความเป็นจริง มันจะยิ่งทำให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางไปที่นั่นแล้วรู้สึกว่าพวกเขาโดนหลอกแล้วสุดท้ายพวกเขาก็จะต้องเดินทางไปที่อื่นแทนยกตัวอย่างเช่นประเทศไทยที่มีการโปรโมทชุดไทยอย่างชัดเจน พวกคุณควรทำการตลาดใหม่ภาพจำของนักท่องเที่ยวในตอนนี้เวลาที่นึกถึงชุดไทยทุกคนจะคิดถึงประเทศไทยและวัดอรุณพวกคุณจำเป็นจะต้องสร้างสิ่งใหม่ๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผมแนะนำนะพวกคุณควรที่จะเดินทางไปที่อื่นบ้างหรือไม่ก็พยายามไปดูประเทศรอบๆของพวกคุณบ้าง พวกเขามีการพัฒนาไปถึงไหนแล้ว พวกคุณอย่าดูแค่สภาพแวดล้อมในประเทศของคุณเอง มันเปรียบเสมือนกับว่าพวกคุณอยู่อาศัยในบ่อน้ำเล็กๆ และก็ไม่ยอมที่จะข้ามฝั่งออกมา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า นี่คือเรื่องตลกที่สุดที่ฉันเคยได้ยินมา นักท่องเที่ยวในระดับ สามร้อยหกสิบห้า ล้านคนต่อปี แม้แต่ฝรั่งเศสหรือเมืองใหญ่ๆก็ยังทำไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ผมก็เคยเป็นอีกหนึ่งคนที่เคยไปเที่ยวกัมพูชา วัดอังกอร์ถือว่าเป็นสถานที่ที่ดี มีความสวยงาม มีความเป็นธรรมชาติสูงมาก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้หลายต่อหลายคนตัดสินใจว่าจะไปที่นั่นหรือไม่ไปก็คือ mindset ของผู้คนที่นั่น ว่าพวกเขามีความเป็นมิตรมากหรือน้อยแค่ไหน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติ ห้าหมื่น กว่าคน แต่อีก เก้าแสน กว่าคนเป็นนักท่องเที่ยวท้องถิ่นนั่นหมายความว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปที่อังกอร์วัด คือนักท่องเที่ยวท้องถิ่น แค่นี้เราก็ทราบได้แล้วว่าชาวต่างชาติให้ความสนใจกับสถานที่นี้จริงหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ในหนึ่งเดือนแรกผมอยากจะทราบว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไปเที่ยวประเทศคุณมากเท่าไหร่ เท่าที่ผมหาข้อมูลดูมันมีเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า ล้านคนเท่านั้น ซึ่งยังไม่สามารถเทียบเท่ากับประเทศในละแวกอื่นในโซนอาเซียนไม่ได้เลย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผมขอคอมเมนต์นอกเรื่องหน่อยนะ ผมสงสัยว่านอกจากนครวัดแล้วยังมีที่อื่นอีกบ้างไหมที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าค่าเข้านครวัด หกสิบ เหรียญสหรัฐต่อหนึ่งคน ถ้าคุณมี หนึ่ง ล้านคนเท่ากับว่ามีเงินเข้ามากถึง หกสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ มันเป็นจำนวนเงินที่มากมายมหาศาลเลยนะ ถ้าคุณได้เงินมากมายขนาดนี้ต่อวัน แล้วเงินทั้งหมดมันหายไปไหน คอมเมนต์ต่อมานะครับก็บอกว่ามันเป็นตัวเลขที่ไม่มีความเป็นจริงเอาเสียเลย ไม่มีแหล่งอ้างอิงและไม่มีการยกสถิติใดๆมาบอกกล่าว เป็นเพียงแค่คำบอกเล่าของคนคนหนึ่งเท่านั้น อ่าก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวต่างชาติหลักๆสรุปแล้วก็คือชาวต่างชาติก็จะไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่นะครับว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปที่วัดอังกอร์ระดับหนึ่งล้านคนต่อวันเลยเหรอมันจะเป็นไปได้ยังไง แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างเชื่อชาวกัมพูชาคนนี้หรือเปล่ายังไงก็คอมเมนต์บอกให้นาทราบหน่อยกันแล้วกันนะและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของนาแล้วถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปด้วยและสุดท้ายก็ต้องขอกล่าวคำลากันเลยก็แล้วกันสวัสดีและสวีดัสครับ